สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมเอาละครับ FC ครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ก็เดี๋ยว ผมไปลานกระบือมาผมก็ซื้อไก่นะครับมาฝากน้องหมาของผมนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องหมานะกินไก่ก่อนแล้วผมก็จะ ดายหญ้านะครับตรงจุดบริเวณที่มันรกๆอยู่นะ FC นะครับก็คือ ตรงนี้ครับ FC เห็นไหมครับ เนี่ยปกติบ้านผมมันไม่รกมากหรอกแต่ว่า ผมไม่ได้อยู่ด้วยนะครับแล้วก็แม่ผมก็ทำงานหลายอย่างนะครับจุดตรงเนี้ยเห็นไหมครับ จุดตรงนี้แหละ ถ้าเกิดจุดบริเวณนี้มันทำสะอาดอ่ะมันก็โอเคแหละ นะครับ เอาละครับนะ ตอนนี้ผมก็จะเอาไก่นะครับให้น้องหมาผมนะครับเดี๋ยวใจเย็น มอมไปไหนมอมมา โดดโยงโยงเลยนะฮะ เอาหิวมากใช่ไหม นะครับเอาไปก่อนหนึ่ง เอาไปก่อนสอง แล้วเอาไปก่อนสามไป นะครับกินกันก่อน ค่อยๆกินค่อยๆกิน อันนี้ผมก็ให้น้องหมาใน FC นะน้องหมาของผมเนี่ยได้กินไก่นะ ครับนานๆผมจะได้มาที่นะครับแค่ไก่เนี่ยผมไม่หวงแล้ว FC นะครับ ผมเคยให้เพื่อนมากกว่านี้อีกนะครับ ผมคิดว่าให้ทานกับสัตว์อ่ะมันได้บุญกว่า ช่วยเพื่อนบางคนเสียอีกนะครับ นะ เอารอเพื่อนก่อนสิใจเย็น บรรยากาศการ เรากินเก่งนะเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ยกินเก่งนะ อ่ะงั้นผมก็ให้อ่ะอันนึงก่อนไปปึ๊บอ่ะ เอา โยกมันหมดแล้ว ใจเย็นใจเย็น เอาโยกมาก่อนโยกมาก่อนโอเคมามอมเอา อันนี้ต้องแบ่งกันนะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นสิห่วย มือนี่แบบมาถึงผมก่อนเลยนะ โหมอมมากินเยอะมอมน้อยเนี่ย เดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนบ้างเดี๋ยวมอมน้อย เราเข้าใจแหละเวลาที่เขาอดอ่ะ บางทีเราได้กินแล้วไง ถ้าเราอดเราก็คงเป็นแบบนี้ FC หนังไก่ก็เหนียวซะเหลือเกิน ครับ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวสิต้องแบ่งเพื่อนๆอ่ะ อ้าวเดี๋ยวโหมอมนี่เร็ว มอมก็เอาถุงไป มอมเอานี่ไงถุงนี่ถุงเนี่ย ถุงเนี่ย ไปข้าไปนู่นเลย เอานี่ยังเหลืออยู่นี่ยังเหลืออยู่นี่ เอาไม้ไป เอาหมดแล้ว FC หมดแล้วครับ นะครับ เอานะพวกเจ้าก็ กินประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวแมงกะบี้จะ ถางหญ้าแล้วนะครับ ก็มาทีผมก็ถางที FC แต่วันนี้เวลามีน้อย นะครับ ก็ทำเท่าที่ทำได้ก่อน เดี๋ยวถ้าผมได้มาอยู่บ้านแบบเต็มๆแล้วผมก็จะทำเต็มที่กว่านี้นะทุกคนนะ มาครับ FC ครับเดี๋ยวมันจะมืดนะฮะเดี๋ยวมันจะมืดนะครับ แม่คนเดียวเขาเอาไม่อยู่หรอก ออกกำลังกายช่วงเย็นกัน หญ้าพวกนี้มีประโยชน์ไหมมีนะ ถ้ามันเป็นปุ๋ยมันก็มีประโยชน์แหละ โอ้เหนียวมาก ชึบ หญ้าพวกนี้ผมจะไม่เผานะครับ ก็ เอาไว้ทำปุ๋ย เราก็จะเก็บเศษหญ้าพวกนี้นะครับไว้ทำปุ๋ยนะครับอย่างดีเลย นะครับ มาลุยต่อ ค่อยทำไป FC FC ครับเจอนี่ครับกิ้งกือ นะครับ เจอกิ้งกือนะครับ นี่ กิ้งกือนะ FC นะครับเจอเจ้ากิ้งกือด้วยนะครับ เก็บ ผมไม่ทำร้ายกิ้งกือหรอกครับเพราะว่า กิ้งกือมันก็ เป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษนะ แล้วก็มันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้หญ้านะครับแล้วก็จะคาดหญ้าต่อ นะครับผม หญ้าพวกนี้ก็เป็นปุ๋ยนะ FC เวลาที่มันย่อยสลายแล้วนะครับ นี่ เราดายหญ้านะครับ เราก็เอาแต่หญ้านะครับ เราไม่ได้ดายดินนะ ส่วนดินเราก็คาดไปคาดมาเนี่ยครับ ให้ดินมันออกหลุดออกจากหญ้า จะได้แต่หญ้าเท่านั้นนะครับ เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ